คุณผู้ชมที่กำลังตามหาสมาร์ทโฟน Xiaomi 12 วันนี้มีพิกัดมาให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกซื้อเลือกหากันครับ เข้าไปที่ร้านค้า Xiaomi Authorized Store ครับ บน Shopee Mall จะเห็นมือถือ Xiaomi 12 นะฮะ มีทั้ง Xiaomi 12 Xiaomi 12 Pro นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกชมกันได้เลยนะฮะ ถูกใจรุ่นไหนก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยครับ พิกัดดูที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ